เดี๋ยวนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักโขม ซึ่งผักโขมอันเนี้ยไม่เคยเจอมาก่อนเลยสงสัยจะไหลมาตามน้ำนะคะ อันนี้ฟักทองค่ะ Wimol ปลูกไว้นะคะ ลูกเบ้อเร่อเลย เพียบเลยค่ะฟักทอง ออกลูกเต็มเลยค่ะ หลังจากที่ลงคลิปมาหลายหลายอาทิตย์แล้วน่าจะเป็นประมาณ 2-3 เดือนมั้งคะเนี่ย ลูกก็จะได้ลูกแบบนี้ค่ะเนี่ย อันนี้น่าจะใช้ได้แล้วขึ้นนวลแล้วนะคะเนี่ย เยอะเลยค่ะ แตงกวานี่ก็ เด็ดไปเยอะแยะแล้วค่ะก็ จะตายแล้วค่ะเนี่ย นี้จะไว้ทำพันธุ์นะคะสองลูกนี้ จะไว้ทำพันธุ์ อันนี้ปลูกใหม่ค่ะ ปลูกใหม่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีแล้วค่ะเพราะว่าอากาศมัน เริ่มร้อนค่ะเพราะแตงกวาชอบอากาศหนาว ชอบอากาศเย็นแต่พออากาศเริ่มร้อนเขาจะเป็นลักษณะเงี้ยไม่ค่อยโตค่ะเนี่ยมันจะเหี่ยวอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ก็จะปลูกแค่ล็อตเนี้ยล็อตเดียวค่ะล็อตอื่นก็จะไม่ปลูกแล้ว อันนี้ถั่วค่ะ ถั่วนี่เก็บได้หลายกิโลเลยนะคะนี่มันทำสูงมากเลย คือเสียดายไม้ค่ะไม่ได้ตัดไม้ออก เนี่ยเดี๋ยวต้องมาเก็บค่ะเนี่ยเต็มเลยค่ะ เมื่อเช้าเก็บไปประมาณ2 กิโลค่ะขายแม่ค้าไปแล้ว เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บนี่นะคะ เก็บผักโขมนะคะเนี่ย ผักโขมนี่มีประโยชน์มากมายเลยค่ะเดี๋ยว Wimol จะบอกว่า มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปปรุงอาหารนะคะมาฟังสรรพคุณของผักโขมกันค่ะผักโขมเนี่ยมีสรรพคุณ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆนะคะและยังส่งเสริมสร้างคอลลาเจนเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวหนังนะคะจึงช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะแล้วก็ยังลดความดันโลหิตสูงนะคะ วันนี้เราก็มาทำเมนูง่ายๆจากผักโขมกันนะคะ เราจะทำไข่ห่อผักโขม นำผักโขมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ กระเทียมเล็กน้อยค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่ 5 ใบนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว และน้ำตาลนะคะ ตีให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาผัดผักโขมกันค่ะ ผัดกระเทียมกับน้ำมันนะคะ พอกระเทียมหอมนะคะ เราก็ใส่ผักโขมลงไปผัดเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และซอสหอยนางรมนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักใส่จานไว้นะคะ มาทำไข่ห่อกันเลยนะคะ เทไข่ใส่ลงกระทะที่ร้อนๆนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะ เพราะเราใช้กระทะเทฟรอนค่ะ เกลี่ยไข่ไปรอบๆกระทะนะคะ พอไข่เริ่มจะสุกนะคะ เราก็นำผักโขมที่ผัดไว้ ใส่ลงไปตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ทำการห่อไข่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ อร่อยและยังได้ประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ